เอาใส่ให้ดูซิใส่หมวกดูซิ
หนูจะทำแบบนี้จ้า แม่จ๋า
ค่ะ
ทำไมแม่จ๋าต้องถ่ายกล้องด้วย
เอาก็ถ่ายกล้องหนูไว้ไงอ่ะใส่วีโอดิใส่หัวดิ ใส่หัวเป็นอะไร
ใส่หัวเป็นพยาบาล
พยาบาลมันต้องใส่อย่างนี้อ่ะนะคุณแม่ถือให้ก่อนคุณแม่วางไว้ตรงนี้นะ มา
หนูเป็นเจ้าหญิง
เหรอ <laughs> เป็นหัวแตงโม
หนูเป็นเจ้าหญิงค่ะ
เจ้าหญิงเหรอลูกไม่ใช่หัวแตงโมเหรอ เป็นอะไร
เป็นหัวแตงโม
แล้วมันต้องปิดลงมาปิดหน้าเป็นโจรเอ้าแล้วไม่ได้แล้ว มาดึงลงอีก <laughs> คนตะข่าย ว้ายคนตะข่ายเฮ้ย ตาเอ๋ บ๊ายบายก่อนไหนมาจะเอ๋ก่อนเอาดึงลงข้างหน้าดิ เอา
รักค่ะดี
มันจะกระจี รัดคอแล้วตายแล้วไอแหนนตายแล้ว ออกแล้ว สต็อปแล้วนะ
นกจ้อย